สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวชิตปากแปร กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ครับสำหรับเพื่อนๆ FC ที่คอยติดตามยอดวิวชิตปากแปร กับชายหนุ่มอารมณ์ดีสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเพื่อน FC จากการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆผ่านช่อง YouTube ช่องชิตปากแปร การไลฟ์สดพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ FC ยามค่ำคืนยามเช้า ก็ล้วนแล้วแต่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเพื่อน FC มาโดยตลอด การถ่ายทอดเรื่องราวคอนเทนต์ต่างๆสำหรับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ยอดวิว ยอดไลค์ของแอปชิด จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ดีสวยๆยอดวิว 13,081 ครั้ง ยอดไลค์ 3,200 ไลค์ คลิปต่อมาเพิ่งตื่นมากวนยายจำลอง ยอดวิว 6,484 ครั้ง ยอดไลค์ 1,600 ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันก่อนนอน ยอดวิว 9,901 ครั้ง ยอดไลค์ 2,400 ไลค์ คลิปต่อมา พี่ทนายมาชวนไปไหนอีกน้อ ยอดวิว 6,925 ครั้ง ยอดไลค์ 1,700 ไลค์ คลิปต่อมา มาแล้ว ยอดวิว 7,318 ครั้ง ยอดไลค์ 2,000 ไลค์ คลิปต่อมา แอบออกมายังมีคนมาก่อน ยอดวิว 5,431 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา มาดิพีทมาแล้ว ยอดวิว 7,585 ครั้ง ยอดไลค์ 607 ไลค์ คลิปต่อมา สองหูหาย ชิดตั้งให้ใครนอกงานนี้แบ่งห้องกันยังไง ยอดวิว 2,866 ครั้ง ยอดไลค์ 779 ไลค์ คลิปต่อมา Party FC YTD โดยทนายสมเกียรติ ยอดวิว 4,426 ครั้ง ยอดไลค์ 913 ไลค์ คลิปต่อมา มานะ ยอดวิว 8,073 ครั้ง ยอดไลค์ 2,000 ไลค์ คลิปต่อมา ละครสนุกจากเรอาความหมายลึกซึ้ง ยอดวิว 4,020 ครั้ง ยอดไลค์ 962 ไลค์ คลิปต่อมา #HitWeedFamily #NockChannel พูดไม่ออก ยอดวิว 738 ครั้ง ยอดไลค์ 198 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 78,900 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 38,130,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 5,454 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีทั้งหมด 2,688 คลิป มาดูความแตกต่างครับจากสัปดาห์ก่อน ข้อมูลเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 78,700 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 78,900 คน ผ่านมา1สัปดาห์จำนวนผู้ติดตามช่องแอดชิดเพิ่มขึ้นมาอีก 100 คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2021 จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดมี 37,700,000 ครั้ง และในวันนี้มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น 38,130,000 ครั้ง ผ่านมา1สัปดาห์จำนวนการเข้าชมช่องชิตปากแปรเพิ่มขึ้น 430,000 ครั้ง ก็เป็นข้อมูลสถิติจำนวนผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้นไม่น้อยเลย เนื่องจาก FC และผู้เข้าชมที่สนใจติดตามช่องชิตปากแปร ก็ได้เป็นกำลังใจให้กับแอดชิดมาโดยตลอด แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับการทำช่อง YouTube ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ระยะเวลาการอัปโหลดคลิปในแต่ละครั้ง ซึ่งการอัปโหลดคลิปจำนวนมากๆ ภายใน1สัปดาห์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนื่องจากว่าต้องทำคอนเทนต์ให้เป็นที่สนใจของเพื่อนๆ FC และก็ผู้เข้าชมที่จะเข้าไปติดตาม ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลยอดวิว ยอดไลค์ในบางครั้ง บางคลิปก็มีมากบ้างน้อยบ้าง ก็ถือเป็นเรื่องปกติครับ ข้อมูลต่างๆ หากดูโดยภาพรวมก็จะเห็นได้ว่าช่องชิตปากแปร มีจำนวนผู้ติดตามและผู้เข้าชมอย่างเหนียวแน่น คอยให้กำลังใจกับแอดอารมณ์ดีผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆ FC ยังไงแล้วก็คอยติดตามให้กำลังใจกับแอดชิดเพื่อจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้กับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่านได้ติดตามด้วยความสนุกสนาน มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างตามที่แอดชิดได้เคยพูดไว้ หลายๆคอมเมนต์ก็นานาทัศนคติ แล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ความคิดเห็นนั้นแตกต่างได้ แต่ยังไงก็ขออย่าแตกแยกครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน หากเราตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็เดินทางสายกลางครับ ติดตามชมช่องที่เราชื่นชอบ หากเราไม่ถูกใจช่องใดๆ ก็ผ่านไปชมช่องอื่น ไม่ควรจะไปคอมเมนต์ในเรื่องที่ไม่ดีกับช่องนั้นๆ เพราะแนวทางในการนำเสนอเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ ของแต่ละช่องนั้นย่อมมีจุดประสงค์ที่ต่างกัน ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน สถานการณ์วิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่จางหายไป ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามชมข้อมูล สถิติ ยอดวิวของช่องชิตปากแปรกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ